อยากมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทแบบนี้ต้องทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับในการรับเงินเข้า Truemoney Wallet ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะ ใครที่อยากมีรายได้แจ้งเตือนแบบนี้ทุกครั้งทุกวันเลยเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการทำรายได้เสริมในส่วนของ Truemoney Wallet แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นทำเงินฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการทำเงินนะครับทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android หรือว่า iOS ก็สามารถสมัครทำได้นะก่อนอื่นฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะไปดูเงื่อนไขและก็วิธีการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมียอดเงินเข้าหนึ่งร้อยบาททุกวันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับใน Google Play Store หรือว่า App Store ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยเนาะการดาวน์โหลดนะครับก็ดูในคลิปทางด้านขวามือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับตามชื่อหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ก็สามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยส่วนใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมลิงก์ดาวน์โหลดปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะกดดาวน์โหลดแล้วก็สมัครกันได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้กดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะพอเราสมัครเสร็จก็สามารถเข้ามาทำเงินเข้า Wallet ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเงินในการเติมนะครับทำฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูการทำรายได้เข้า Truemoney Wallet ได้อย่างไรนะฟังตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าทำอย่างไรให้มีรายได้หนึ่งร้อยบาททุกวันการทำเงินฟรีต้องใช้เวลาความอดทนความพยายามนะเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนนะครับหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีรายได้เพราะว่าร้อนเงินต้องใช้หนึ่งร้อยบาททุกวันเราฟังให้จบก่อนเราจะทำอย่างไรให้มีหนึ่งร้อยบาททุกวันเนาะโอเคเรามาดูที่เมนูด้านบนนะครับในส่วนของเมนูแอปนี้จะมีเพียงแค่สามเมนูตรงนี้เท่านั้นนะส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นคะแนนที่เราจะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน Truemoney Wallet นั่นเองนะเรามาเริ่มจากเมนูด้านขวาบนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคนเครื่องหมายบวกคืออะไรบางคนไม่เข้าใจอ่ะแนะนำเพื่อนนะครับเฮ้ยบางคนกดเข้ามาเจอคำว่าแนะนำเพื่อนอีกแล้วแนะนำเพื่อนอีกแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดทุกคนอยู่ที่เราว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของการแนะนำเพื่อนเขาไม่ได้จำกัดสิทธิ์ไม่ได้บังคับเป็นสาธารณะเนาะสำหรับตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนั่นเองการเชิญเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่เพิ่มขึ้นเร็วขึ้นอาจจะถอนเงินได้ทุกวันเลยนะครับวิธีการเชิญก็กดตรงคำว่า รหัสอ้างอิงของเราเนาะกดเข้าไป ถ้าเราต้องการรับเป็นลิงก์เพื่อที่จะเอาไปโพสต์เอาไปแชร์เอาไปแนะนำต่อเราก็สามารถส่งเข้าไปใน Messenger ไลน์ หรือว่าช่องทางอื่นๆได้เลยนะครับอันนี้คือการแชร์ออกไปเนาะต่อมาแล้วคะแนนล่ะเราจะได้หลังอย่างไรจากการเชิญเพื่อนนะตรงนี้นะครับเขามีคำอธิบายนะครับจากการเชิญเพื่อนไว้อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับคุณสามารถแนะนำเพื่อนหนึ่งคนได้รับคะแนน หนึ่งหมื่น สูงสุดต่อเพื่อนหนึ่งคนเนาะ หนึ่งหมื่น เนี่ยเราได้รับมาทำไมมันไม่ขึ้นเลยนะครับคะแนน หนึ่งหมื่น ที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะรวบรวมให้เราตรงนี้นะอันนี้คือคะแนน หนึ่งหมื่น จากเพื่อนหนึ่งคนการเชิญเพื่อนไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งเนาะยิ่งเราเชิญเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้รับคะแนนมากขึ้นนะแล้วต่อไปล่ะคุณจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนที่เขาทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโดยการทำแบบสอบถามนะครับถ้าเขาตอบปุ๊บเราก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากของเพื่อนหรือการทำโครงการเราก็ได้รับมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนั่นเองอันนี้คือรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะ หนึ่งหมื่น ที่เราได้รับมานะครับเขาจะให้เราทันทีอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับต่อหนึ่งคนเนาะเมื่อมีการสมัครเข้ามาแล้วนะครับทำไมถึงเขาให้เราแค่หนึ่งร้อยคะแนนก่อนนะครับก็เพราะว่าเขาต้องการตรวจเช็คว่าเพื่อนที่เราทำการแนะนำไปเนี่ยจะมีการตอบโต้โดยการใช้งานแอปหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการป้องกันในการปั๊มคะแนนเนาะหนึ่งเลยเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาจะต้องใช้งานทุกวันนะครับโดยการเข้ามาทำโครงการเข้ามาทำแบบสำรวจนะครับก็เหมือนมีการใช้งานแอปเนี่ยทุกวันเพื่อที่จะดูว่าเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเป็นคนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นโปรแกรมหรือว่าเป็น robot ต่างๆเนาะอันนี้เพื่อป้องกันนะครับสำหรับคะแนนที่เราแนะนำมานะครับเราก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะนี่กดรับไปเลยถ้ามันขึ้นข้อผิดพลาดแบบนี้กดตกลงแล้วก็กดย้อนกลับเนาะ refresh หนึ่งรอบนะครับคะแนนก็จะขึ้นที่ด้านบนแล้วนะเมนูที่สองเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นบัตรกำนัลโดยการแลกของรางวัลโดยการใช้คะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเข้ามาแลกรางวัลตรงนี้เลยนะครับกดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยเนาะในการแลกรางวัลนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องไปทำภารกิจก่อนเนาะขอแค่เราทำยังไงก็ได้ให้มีคะแนนพอเรามีคะแนนเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาแลกรางวัลได้เลยการแลกรางวัลก็ไม่ได้ยากกดเข้าไปที่ลูกศรใส่ในส่วนของอีเมลอีเมลนี้ต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถตรวจสอบหรือว่าเข้าไปเช็คบัญชีอีเมลได้ของรางวัลเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เรานั่นเองนะแล้วก็ใส่อีเมลลงไปแล้วก็กดซื้อด้านล่างได้เลยแค่นี้จบในการแลกรางวัลพอมันทำการตรวจสอบส่งอีเมลเข้ามาให้เราเป็นรางวัลเราก็ทำการเติมเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ของเราได้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้ในการแลกรางวัลนะเมนูที่สามก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าบัญชีการตั้งค่าบัญชีเนี่ยก็จะมีประวัติการซื้อการติดต่อข้อตกลงการใช้งานนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วก็ออกจากระบบแค่นี้เลยนะครับเรามาดูที่ประวัติการซื้อนะครับทุกรายการที่เราแลกเงินรางวัลไปเนี่ยเราก็สามารถมากดดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้เลยนะครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยเนาะว่าเราเคยแลกไปทั้งหมดกี่รายการดูบัตรกำนัลตรงนี้ได้เลยนะของรางวัลที่เราแลกไปมันก็จะขึ้นแบบนี้ห ร้อย บาท แล้วก็จะมีการเติมเงินโดยการใส่เบอร์ Truemoney Wallet เข้าบัญชี Wallet ของเราได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นรางวัลหนึ่งร้อย บาทที่ผมแลกไปนะต่อมาวิธีการทำเงินนะครับกลับมาที่หน้าแรกเลยตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนแบ่งเป็นสองช่องทางและกันช่องทางที่หนึ่งที่เราจะได้รับเร็วที่สุดก็คือการตอบโครงการเนาะการตอบโครงการห้าสิบคะแนนตรงนี้เราทำได้เรื่อยๆเมื่อมีโครงการเข้ามาเก็บสะสมก่อนได้เลยนะสำหรับวิธีการทำโครงการเนี่ยเราก็กดเข้าไปกรุณาอธิบายรูปภาพให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะตัวนี้คืออะไรตัวนี้เป็นรถภาพรถบัสนะครับรถบัสสีแดงเราเขียนรถรถบัสเลยก็ได้นะเป็นภาษาไทยนะครับรถบัสนะใส่สีแดงด้วยก็ได้นะครับแล้วก็กดส่งด้านล่างแค่นี้เลยพอเราทำการกดส่งไปเนี่ยมันจะเป็นโฆษณาขึ้นมานะโอเคนะครับผมได้รับมาที่ห้าสิบคะแนนเรียบร้อยแล้วจากการตอบโครงการรูปภาพเมื่อกี้เลยการตอบโครงการเนี่ยก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะส่วนต่อไปโบนัสนะครับคะแนนโบนัสห้าคะแนนตรงนี้เนี่ยจะได้รับจากการตอบโครงการนี่ครับหรือการทำแบบสอบถามมันก็จะขึ้นคะแนนให้เราก็กดรับได้นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของคะแนนที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ได้รับจากการทำแบบสำรวจ หมื่น คะแนน หนึ่งพัน คะแนนนะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปทำแบบสำรวจเพิ่มได้ในการรับคะแนนหลักๆของเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะมีการทำโครงการการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็ใช้งานจากเว็บไซต์นี้จากแอปนี้ในการทำรายได้เสริมโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับเราสามารถเก็บสะสมเพิ่มได้ในแต่ละวันนะครับแอปละหนึ่งร้อยแอปละสองร้อยแอปละหนึ่งร้อยไปเรื่อยๆมีหลายๆแอปมีหลายๆช่องทางมันก็เป็นเงินก้อนในสิ้นเดือนได้นั่นเองเนาะอันนี้เป็นเพียงช่องทางในการหารายได้เสริมฟรีที่เอามาบอกต่อนะครับใครที่อยากจะลองเล่นดูก็พิมพ์ชื่อตามในคลิปวิดีโอนี้ได้นะมันจะมีรูปแอปมีชื่อขึ้นไว้ให้อยู่ด้านขวามือสามารถสามารถไปค้นหาติดตั้งตามชื่อได้เลยเนาะถ้าเราไม่สะดวกในการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็สามารถค้นหาชื่อใน Google Play Store หรือว่า App Store ก็ได้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ